ลโมเนาะไล่ไล่พี่น้องเพิ่นยังแบบใช้วิธีชีวิตแบบชาวบ้านอยู่เออมองนี่บ่นาง <c oughs> อันนี้หมายความว่าตั้งแต่เจ้าเกิดเพิ่นได้นี่น <c oughs> เนาะเกิดมาได้เห็นเลยบ่วโมหน่เห็นเลยหมายความว่าอาบอยู่นี่งไสยอยู่นี่ตั้งแต่ยังน้อยเลยแม <c oughs> <c oughs> ่เฮ้ยพูดได้แล้วก็มีทั้งนั้นเห็ดอย่างเด้ปิ้งอย่างเด้ทั้งนั้นเนาะ <c oughs> ปิ้งปิ้งเป็ดเออกินได้อยู่บัวนางปิ้งเป็ดอ่ะ กินมาได้ยเกิดต้อกินได้อยู่บ่ได้อยู่ยเกิดน้องอ่ลุงชื่อว่าหม่อยู่ในอันมารถฮะมันคือเฮงแต่เฮ้ยอันนี้หลายปีเลยนะมีโมเนาะเป็นเศร้ากูปีเลยนะเนาะเนาะเศร้าสามสิบปี กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขสุขนเ้อพี่น้องเ้อมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮอร์มชาแนลคือเก่าคือเดิมมอนี้กาะไรน้อพี่น้องเอ้พี่น้องระหว่างในแลวก็ต่างประเทศที่เขามาเบิ่งมาชมเราบพี่น้องเนาะพบพอกันยามเช้าๆเลยพี่น้องมอนี้ก็อันว่าทางลุงนี่แหละพี่น้องเอ้พอดีแวะเวียนมาทางเมืองอัสสพังทองพี่น้องมาอ่าบ้านหน้าเพกพี่น้องเนาะก็ดียินข่าวว่า เพิ่นสิไปเมื่อนี้ได้พี่น้องเอ้ยไปทงไปไทยเบาเตียงมาลงมารับนี่อ่าไปไทยเมื่อนี้ว่าซั่นว่าลุงก็เลยเข้ามาว่าสิมาหาแมน่น้องเบิ้ลนาะ้อ่น้อยก็เลยแวะมาเยี่ยมอีล่าหม่ก่อนมิดซำม้อยพี่น้องเอ้ยถามเพื่อนอ่าข้างๆพิ่นบอกว่าน้องหม่ไปตักน้ำบริษัทมาลุ้งก่อนไปตักน้ำคือสิเป็นน้นำสร้างก๊อกอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง,ป,องป่ะพี่น้องไปเจ้าว่าอยู่พุ่นบ่จักไปเบิ่งก่อนโดยสบายดีเด้อแม่เด้อโดยมัดแต่นั่นน่ะ ไปเห็นยังนี่นะเบาดูวันไดๆกาแฟนี่ไปกินเทียนเนี่เห็นนะเทียนแม่ที่ปะน้ำโอ้่หคอยไวอยู่ดีไม่แห้งเออโดยโดยมาูว่าน้งเมฆพันยูแม่แม่เนี่ยเป็นเป็นแม่น้งเมฆบอกหรือว่าบ่แม่นนาเช้านาเช้าเพือนใกล้อ๋อเฮือนหลังนี่เนาะเออเฮือนหลังใหญ่โดยโดยโดยเออโดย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 จะไปหาหนังโมก่อน จะยูยูวุกันน้นนะเอ้ยพี่น้องเอ้ยแม dai, ่แล้วเราไปตักน้ำมาจังหวะพุ่นมาอลไรพุ่นอะอ่าเดี๋ยวเดผู้หับตรงเล่งตรงเล่งตรงเล่งมาอะไรผู้ใช่คือว่าแข่งขายังบ่ท่านได้ดีในเศ้าประเดี๋ยคือหับน้ำหับในมาแหละบาทที่นี่หาบนีหลากทั้งตอนเท่าเพิ่นเนาะ ท่นนี่ก็ได้ลังมาจะให้แต่น้าพี่น,อน้องเกรถทงกระไทยอ้านางโม่คนหาบน้ามาใส่อา้าหมายคว่าเฮือนน้องมันมีน้ำไม่ไนใส่ตัวนีเน้องอ๋ออาดูเด้ออ้าคือว่าหาแต่นนี่นี่คือหาบน้าหาบนไ,ไว้แถ่นัง มันเศ้าเลยบ่แข,ข่งเลคือว่าหาบนำนอะไแล้วใส่เขาคือบอกว่าห้ยสามเดือนนี่สินนะ่ะฮะโอ้ยนอๆงนอ,นอ,อจาอไอ้แม่แล้ยจเไปยังมูน้ำนน่เฮ้ยบ่เป็น,ใน,ใน,น,นปไ<ะ>น้นั่งมมนนคือว่าเจาะไ่ได้ฮะอน้ำฝนนำมันดายกได้สบายดีเด้อนอนา้อไปไปไไปไปอ้าาาน้า สิเดินทางมาหนิเดนโมเนาะเออตักหนังมาใส่อันนี้ได้จัาหาบแล้วให้เต็มยังมาหนิน่นะยังม่ให้เต็ม,มอีกอยู่ขุนวิธีการขุนเทพี่นอ้องเออเห็ดมาแต่น้อยขุนโมโมแบบนี้นอ้องล่ะอ่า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 ่ายังอีกประมาณหาบด้วยสองหาบเนานะเออใช่แม่์เราไม่ใช่แม่น่ะแมย์ไปนะ้าไ,นะไปยังไปเกี่ยวเข่าเหรเฮ้ เออไม่ไปเกี่ยวเขาเออโดยโดยจะคาบได้ไหมนี้อ๋อไม่กันสันลูกช่องมันเป็นแบบนี้สิเด้หน,นิเฮ้อปวดนะฮะใส่สื่อผงสือส่อผ้าเสื่อผ้าผ้าแพทย์เอาตัวอะไรไปน้ำแนมมานี้ยังไม่ทันได้เก็บเลยบ่ยังไม่ทันได้เอ็นมพับเลยเออโดยโดยโดยอ่าเพิ่นกวดอันนี้พี่น้องเอ้อ น้องมาแล้วนี่เนาะขึ้นมานอนเนาะแม่นโมโมเออเอาอีหลา่าติดอันไหมให้ลุงแน่ยโดยสิเดินทางไม่ดีแม่นบ่เนาะจักมุ้งพันวาพันจังวาพันไปจักมุง้งใบม้วนขูดเหงื่อแต่เหงื่อแต,เอแตนเดี๋ยวอันว่านี่นี่อ่าลุงเอานี่มาให้ก่อนอ่ะอันว่าอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ไว้สิมาหาทางเม่น้องเบิน้นพี่น้องพอดีลุงสี่อ่ามาถามน้องเพิ่นว่าอันนี้ให้หล่ะ นุ่มกับขนมไม่ให้เมนตุเมนตุกับอันสั้นได้นี่สำนโมเนาะไปหน้าอะไรโมนี่เออยายไปหน้าพี่น้องเลยท่นไปใจเศร้าคุณพ่อแม่มแม่เออไปละเกี่ยวเข่าหน้าพ่อหน้าเจ้าเองนี่บ่หน้าเองเออโดยโดยโดยฮะขายงงทันแล้วบ่ใช่บ่เจ็บบ่บ่เชฟพี่น้องเพยเป็นในเครื่องแข่งนะเฮ้อด้เชฟม้วนนี่ก็ะหอบเข่าอยู่ม้วนไปหาบเข่าโดยบ่าวเนามูมตัวแก ท้าเราทดทนดีรอันนีินะไปนาสองขันมือเริ่มดีขึ้นเลยเนาะนั่งเนาะเริ่มเริ่มม่นี่ขึ้นแล้ะเริ่มไม่นี่ขึ้นแล้วเออโอเคปะปะปะพี่น้องไปเบิ้งมองเพิ่นตักน้ำตักน้ำไกยูบอไก่ยูไก่เติบ์ยูนางมูตกใจได้หนิวสิว่าลุงมายังจะเศร้าแท้สิวานั่นหนิเนาะว่าเตียงสร้างห้มารับน้องล่ะว่าต้องอาบด้น้ำตัวเลยอีหล่าพี่น้องเราไปท่านี่อาบชั่งพี่น้องไอ้ลุงมาหอดเลย ตักเศ้าชำนาญพอดีลุงชิขึ้นไปอ่าเมืองพะลานไซ้พ่อมเน่เลยเลยแวะมาหาน้องเบิ้ลวาสิมาอันนี้แหละมาบอกเรื่องอ่าเอางัวเอาอย่างมาให้เพิ่นเลี้ยงเลยเพิ่นว่าเพิ่นอยากเลี้ยงงัวเพิ่นว่าอันนี้เดี๋ยวบุมีงัวเลี้ยงลุงก็เลยเอาคำบุญวิ่งัวเลี้ยงกันว่าให้เพราะว่าลุงเคยซื้อไว้แต่ลุงเคยไปทำงานอยู่ไทยนะน้องแต่วันนี้มันบุญวผู้เลี้ยงแต่เพิ่นอยากขายลุงก็เลยดูตัวมันกันว่าบุญวผู้เลี้ยงก็เลยว่าสิเอามาให้แม่น้องเบิ้ลเลี้ยงว่ะ บ้านตัวนี้ก็ง้อควายลายลนะเนาะเนาะลายโมเนาะลายลายพี่น้องเพิ่นยังแบบใช้วิธีชีวิตแบบชาวบ้านอยู่เออมองนี่บมอนาง <c oughs> อันนี้หมายความว่าตั้งแต่เจ้าเกิดพเพิ่นได <c oughs> ้นี่เนาะเกิดบ้านเห็นเลยบหมูเนี่เห็นเลยหมายความว่าอาบยั่นี่ใส่ยั่นี่ตั้งแต่ยังน้นอยเลยผู้เร่ร่อนก็มีทั้งนั้นเห็ดอย่างเนี้ปิ้งอย่างเนี้ทั้งนั้นเนาะปิ้งปิ้งเป็ด เออกินได้อยู่บปล่านังปิ้งเป็นดน่ะก<ะ>ินมาได้ฮะมาได้กินมาได้โยกเกิดตัวกินได้อยู่เปล่ได้อยกโยกเกิดน้อไอ้ลุงชื่อว่าไม่อยู่ในนี้มารถฮะอ่ามันคือแฮงแต่เฮ้ยอ่าอันนี้หลายปีเลยนะมีโม,ม่เนาะเป็นเศร้ากูปีเลยนาะเนาะ,<ป>นะ ชาสามสิบปีพาานานนี่น้องนังเนาะโดยเพราะว่าเกิดมาก็เห็นรถเกิดมาก็เห็นรถนี่รุ่นสมัยโบราณพี่น้องนะนี่<ม>ตัวนี้นี่อารุ่นชนิมโมกินนะ<ม>ว่าไงรุ่นนี้นี่คือแบบว่าอ่าองค์การนำร้ำดื่มของอาชาวโลกหรือประเทศชาติตั้งแต่เริ่มเริ่มยุคแรกๆเลยตัวนี้นะโ<ม>ออไม่ค่าอายุจะฟรีได้ไม่ค่าน่ะเนาะโอ้อันนี้นี่เฮือนญาติเจ้าปูมูแม่น เพื่อนเพื่อนเน่ทั้งไหนน้องล่ะเพื่อนเอื้อยแม่น้องเบิ้ลตัวนี้ก็ได้อ๋อเป็นพี่น้องกันเอื้อยแม่น้องเบิ้ลเลยคือพี่สาวแม่น้องเบิ้ลเลยนี่ป้าของน้องเบิ้ลว่ายไงซะเป่เออบ่เตียงได้แจ้งบ่เลยนั่ง่าสิไปจักมือน้องล่ะก็ยังบ่ฮู้เออเพราะว่าคันว่าสิใส่ฟันนี่มันต้องรอเพื่อเห็ดฟงเห็ดฟันนี่บ่นเป็นเดือนเพื่อได้โมยแม่น่าจะยังบ่ทันได้ใส่ดอกยังเพิ่นไปเช็คเบื้องก่อนได้ซื่อน้องนางเนาะโดยยังเพิ่นไปเช็คว่าจัก ใส่จักเกี่ยมอย่างสีน้องมูเนาะแต่งแบบใดแปลงโสมแบบใดพี่น้องเอ้ยใส่ฟันมาเลยกัดตัวนี้นี่โมนางตัวนี้ท่าอยู่วะฮิเดดอยตัวนี้ซื้อเมื่อท่าอยู่ท่าอยู่เนาะพยายามท่าเรื่อยๆเดี๋ยวมันกระไฮมันอันนี้ลงไปพผล่มันเป็นผ่าตัดใหญ่เนาะงมูเนาะมันก็ต้องว่าเป็นแพยเป็นอย่ังไงพี่น้องมันธรรมชาติน้ำแข็งเจ้าเนี่ยเพยใหญ่อยู่บี่น้องละก็ใหญ่อยู่มันยาวเนี่ย เพิ่นพาตัดเนี่ยเอากระดูกออกไว้บ่โมบ่เพิ่นเอาก้อนเนื้อเอาเนื้อเอาเอาชิ้นเอาชิ้นมาใส่กับเส้นเลือดขึ้นมาโตโอ้เส้นเลือดมาโตเลยป๊าดพี่น้องเลยสุดแต่มันเริ่มมันเริ่มขึ้นมาเลยว่นางมันเริ่มเชลมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาเลยว่าอันซีนแล้เริ่มสี่สาเก่าเลยว่นี่แมนแมนแมนก็เริ่มขึ้นแมนแล้วอ๋อว่าไงมันบริบุบไปไนได้วเนาะตอนแรกๆมันบุบไปโนโมเนาะเออน้องเพิ่นพี่น้องเลย หมอบอกให้สามเดือนอันนี้พอดีเป็นสามเดือนอันนี้นะสามสัปดาห์เลยหาบน้ำสมมวยมื้ยว่านี่หาบเข้าหมอน้องแมนโดยโดยโดยโอ้ยได้จะสอบเด้ปีนี้เนาะเออชาวบ้านพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตแบบบ้านๆเพิ่นกันนังกันว่าแก่เข่าแก่น้ำมาเฮือนมาซานฮ่าทุกคนมันนี่ลุงกะอ่า สิขึ้นไปทางคนเนี่ยพี่น้องเอ้ยพลานไซเป็นบอกว่ามีบุญแข่งเฮือตัวยหมดนี่แต่ว่าบถเจตนาก็บม่ได้ไปนั่นหรอกสิไปอันว่าหาอีหล่าผ้าพี่น้องพอดีมีผู้ใหญ่จะดีเพิ่นโทรมาบอกว่าคันถามเรื่องเจ้านำเจ้านายแห้ทางอีหล่าเฮือนอีหล่าผ้าในทนายยี่เป็นว่าเมื่อใดละมุ่อันว่านี่หน้าฝนนี่เจาะบ่ได้ที่ละ่น้ามันหลายเนาะน้ไหลายต้องให้หนาแรกบนมันเดินสามเดินสี่สิเนาะนักเนาะแม่หรือว่าเดือนสิบสองขึ้นไป เออเดือนสิบสองขึ้นไปพอดีดเต็มเลยว<ด><า>่าเจนี่วิ่งไหมอ่าบอง่ายก็คืออันคั้นคั้นย <úng. S 1> ่ำน,นี่นี่น้ำไหลน้ำโม่เนาะน้ำไหลายมันเจาะยากมันโม้องล่ะเออโดยโดยเมตูุ่รถสิบ่อห้ฉบับเราไปนี่รถสิมาจากมุ้งเม็ตู้นะรถสิมาบอกดูว่านี่ในประตูสิ่ใบละหกโมงพูดแล้วเรามาหกโมงแรงเน่ยเอ้าเวลาตัวสิขึ้นรถขึ้นล่างนี่เราเรานี่เขามาพระราฟาเอลนีนะเมตู่นี่นะ หน้าตู้อยู่มองไหนน้องละ่ะหน้าไก่อยู่ผะหวยไก่อยู่ฟุตบอกพักทางนั้น,นอ,อ๋อโบเรเมนอยู่ทั้งทางหน้าประตูน้องเบิบร์นบอกโบเรเมนบอกเอออยู่ฝั่งทางนี้เนาะโดยอ่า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 ไงก็คืออ่าหน้าอยู่ฝั่งพี่พี่น้องไวโบเรเมนอยู่ฝั่งพุทธโดยโดยไพ่มาเห็ดอันว่าบุญงบ้านใดให้น้องละ่ะนี่เป็นเงินทางบาตเตียงแต่ทางบ่ตเตียงโดยอ๋อตะกี้มันมีทางนี้ขึ้นทางเดียวได้เนาะ ตอนนี้ก็ได้มาทางนี้เนี่ยเสื้อผงสื้ผ้ายังมาท่านด้เก็บน้ำยังมาท่านอาบได้สิเนาะยังเห็นว่าพี่น้องเอ้ลุงเศร้าจัแจ็คเศร้าชับไหนเพราะว่าตอนนี้มันเป็ดมงเนาะมูเนาะโดยลุงตื่นแต่้ยตีห่าพี่น้องลุงตื่นตีห่าอาบน้ำอาบในเห็ดกับข้าวกับน้ำอะไรกับเหยียบเลยโทษเพราะว่าอ่าสิมาถามแม่น้องเบิ้ลเนื่องอ่าเอานี่แหละคือว่าลุงว่าเขาแหละเอางัวให้เพิ่นเลี้ยงเพราะว่าเพิ่นบ่มีเวีทเห็ดเป่นวันแล้วก็ จะให้น้องเพิ่อนอยู่น้ำนองเบิ้ลนแหละบ่อยากให้เพิ่นไปตัดองตัดอ้อยฝันนี่นี่ฉันวา่างัวก็ซื้อไว้หลายปีเลยละ่ะ <Ừ. S 1> ปุ่นน้องมามีจักโตู้เหรอสามสาม <c oughs> ตัวว่างายอยู่ต้องการนนหาชีวิต <c oughs> อ่าน้องมาสามอ่ามีตู้กับน้องโมอ่าไปเที่ยวนี่นี่โมพิ่นนัดได้ไรน้องหน่ะโมโมพิ่นนัดไปตรวจคืนนี่แหละ ไปตรวจบาดแผลไปตรวจอาการว่าเขาปกติบอแล้วเรื่องการเจ็บกันปวดอย่างได้มี่เนาะนางเนาะโบมีแล้วอยู่มีความสุขแล้วบัดนี้นะมีความสุขแล้วสบายใจแล้วเหลือแต่รอแต่ฟันทสาอ่าเวลาอีหยากินข้าวขอหยาดน้ำมันว่าตัวกินข้าวต้มกินข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวมานั่งเลยกินข้าวอย่งข้าวเจ้าเพราะว่าเพื่นยังไ่ทันได้แหยมเออยังเคี้ยวโบได้แล้วจังถามเพื่อนว่ายังไงในลิโบ่ดยเดี๋ยวบอกไงคือกันว่าอ่า ขันไปอีกรอบนึงขันไปคนบอกว่าอาโอเคน้องโมเคี่ยวได้แล้วนี่เขากัจังมากกัจังรอกกินข่าเนี้ยลอกกินอ่าเนื้อกินย่างมืงก้อนเนาะมาเกัดลองเอยดุ้งสีแน่ดั้มเนอะเจ้ามากกับมากันคนวันหย่ำได้แล้วกัดสื่อนางเข้มมาใส่ก่อนหมูเลยเอาตัวลองตัวลองโคงตัวแข็กเลยนะก่อนเนาะเออวอยกดได้แล้วนะไงในกระเไปนอนโรงพยาบาลอีกเทือนึงเลยเฉยเลยนี่ดีใจพะโมดีใจพะฮอดมพอฮอดมือหนิเนาะ ถือว่าจ็บบัวพันมันสีหอนมอนี่บัวทีเคยคิดแต่ว่าสีออกได้นะมูเนาะพอตอนนั้นมันปวดเป็นทรมานพอร่างกายเขานี่มันบ่อยไงพี่น้องร่างกายคนแข็งแรงแต่มันมีจุดกําเนิดที่ว่ามันบวมขึ้นแต่ละมือแต่ละมือนะมูเนาะมันเห็นอย่เงาแบบว่ามันมันพอดีอยู่เน่มันมูอยู่แน่พอดีชินนอนกับนอนบมเต็มตื่นตอนนั้นผ่าตัดออกมาได้ก็ได้เห็นอยู่ว่าได้เห็นอยู่ว่าเฮ้ยทะลุ่าไปดิเพิ่นบวายเห็นบวายเห็นเลย ไม่พบให้พ่อกันเลยตัดออกมาแลวกับวิถเลยว่าไงเพื่อนเนี่ยเสียไปวิจัยพี่น้องว่ามันเกิดจากสาเหตุยังมันเกิดมาได้ยังไดมันเป็นแนวไใดสิเสี่าเพื่อนก็ต้องมีสาเหตุน้องมูเนาะมวยมาเพื่อนศีน่าอ่าจูๆแต่เพื่อนศีน่าเอาไปทิ่มไปยันโมเม้ในพี่น้องเลยนี่คือมันเป็นการ่าตัดใหญ่เพื่อนก็ต้องไปศึกษาเพื่อการเรียนรู้ว่าตัวนี้นี่มันมียาสีป้องกันไวบอตั้งแต่ยังน้อยยังยังสีเนาะนุงว่าได้บอกเป็นว่าสี อ่อันนี้ดอกพี่น้องบ่เพิ่นก็ไปวิจัยพอวิจัยยังพันได้ออกโอ้ไปลอนี่แลน่าจะหัวเป็นโรคหยังกันแท้้โอว่ามันเกิดมาจากสาเหตุหยังเนาะแต่ว่ามันยังโชคดีตรงที่ว่ามันบ่ได้เป็นมะเร็งนะหมู่เนาะถ้าเป็นมะเร็งนี่มันลุกลามไหมน้องตัดทิ่มจังได๋มันก็บ่หายเด้เพราะว่ามันอาชีอะไรแต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่กระดูกงอกพี่น้องว่าอ่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังนะหมู่เพิ่นว่าเนื้องอกเนื้องอกเนาะโดยเนื้องอกอันอันเพิ่นปาดน้ำคาเจ้านี่ปาดน้ำคาอีหล่านี่มาแปะใส่น้ำค้างเฮานี่ว่เนาะแม่น เออตัวที่มันเสียไปโดยเออแลกเอาเส้นเลือดมาตรงมาต่อเส้นเลือดมาต่อตัวพี่พี่โอ้ยโดยโดยโดยมองคนทุกวนซุกซุดเลยพี่น้องเลยแบบว่าแล้วก็หนึ่งมาเนาะเขาแบบเป็นคนบ้าไงเขาเป็นคนเล่าบ้าเป็นคนต่างดาวนะมูเนาะโดย่นก็ยังซดยังซอยเขาได้ปั่นนี่เนาะเอาที่จริงมันราคามันต้องสูงกว่านี้นะมูตัวเบาชุ้งคนมาสูงมานะสูงเพิ่นซอยน้ำ่นซอยน้ำพี่น้องเลยนี่คือหนึ่งยอมรับจิตใจพี่น้องทางฝั่งไทยนี่แหละลุงยอมรับเลยว่า ອັນຈິດໃຈເພິ່ນເອີເພື່ອພືແພ່ວ່າງ່າຍຄືຈິດໃຈດີນະໂມເນສບມວຮາຮົຢູກຮາອุ่นຈນดูแลທຮົາຢກຄມິຈັຕກມຕນມາແุ่นຈດມຄວຈຫຼາຍມື້ນິໄປີແຈພນແຈ້ງมาແ້ อย่าบอกแล้วไปหลายคนอัดปันปะกระปงนนองพี่น้อนรลดบอเ<ด>ตี<ด>ยงเพื่อฮอดคอนแกลนพี่น้องเอ้<ด>แต่ว่าเพื่อออกไปกัสิประมาณพุ่นแหละพี่น้องประมาณบ่ายมูงบ่ายสองพุ่นแห<ด>ล่นมูเนาะลุงคิดว่าได้มันเป็นเรื่องง่ายประเด๋ยพี่นอ้องเพราะว่าเรื่องเอกสงคกระสานน้ำเน,<ด>น่นู่นนี้แน่นลุงกับคิดในใจกับอ,กยอยากไปยุแต่วพัสสปอร์ตมันมา,ามันอยากสำรุดแน่นแต่ว่าที่จริงมันกัน,กน,นอาจจะนี่หลอกแต่ว่าท้งนี้ท้งนั้นก็ได้เห็นว่ามูเพื่อนไปหลายคนอะไรเย่งางนีมัน เนี่ยหม่งนงหม่งนางเนาะก็เลยแบบว่าเอ้าวันหนึ่งมาไปเที่ยวนี่กัไปเที่ยวนี่กัไปแค่ไปตรวจไอ้ชื่อน้โมูเนาะไปเช็คอาการคืนไอ้ชื่อพี่น้องบม่รู้ว่าชิอยู่จักมืออันชีเต็มที่ว่ามันสมกับซ้ำมือหรือลุงวะโดยเพราะสายพันธุ์มันอาจจะโดนอยู่โดยแต่ว่ากำหนดสายพันธุ์นี่ยลุงว่ายังบอท่านได้มาหอดออกน้องนางเนาะเพื่อนก็ว่าให้หบานเพดีเศร้าจักแหละเพื่อเาเพื่อเพราะเพื่อนสายพันธุ์นี่ยมันเป็นเรื่องง่ายเด้พี่น้องเพราะว่าหนึ่งมาแล้วเพื่อนต้อง ฟันนี่ก็เพิ่นต้องสร้างเป็นพิเศษนะโมโนเพิ่นเฮ็ดแบบโอ้ยบ่แม่นเรื่องง่ายแต่เฮ็ดฟันจริงๆอย่างไรยังใช้เวลาเป็นหลายๆหลายสัปดาห์เป็นเดือนพี่น้องแต่นี่ตัวพาทัดมานี่ฮอดเดือนในวันนั้นเท่าไหรเดือนปลายเดือนปลายได้บอกมาอยู่บ้านเฮานี่ได้โอ้เดือนเดือนมาอยู่บ้านก็มึงมาก่อนที่สามก็เดือนปลายคือบ้านวันที่3ตอนนี้ตอนนี้วันที่8เนาะเดือนก็5มื้อเดือนก็5มื้อพี่น้อง ดีขึ้นหลายหม่คนบอกว่าอีหล่าเอ้ยเมื่อบ้านเลาบวเฝ้าหาบเฝ้าหามเนอมาหมอจะมันเดือนเดียวแล้วบอกจะบอกแล้ว่าเหตดไะ่เหิงเลยบวหาเห็ดสองคมือกทเหตุส่งคำมือเออสงเจ้าข่าวนี่แหละเขาวายไงว่าเขาเขารูซส้กว่าตักเขาเขาเอาได้แล้วเขาอาอยู่แล้วง่ายซะมันบเจ็บปวดแล้วว่าไงฮะปกตินะโมเนาะเขาพอเห็ดได้เราก็เห็ดไปโดยโดยเขาสิมารอไม่ตู้ยนะพี่น้องเลยน้องคนไป ตักไปหาบเอาเนาะนางเนาะโดยอ่ไปตักไปหาบคือทำบ่เห็ดเราด้วยผู้เฮ็ดโดยไปตู้กระเทาะเนาะพอได้เห็ดได้แล้วก็เห็ดไปโดยโดยโดยไปว่าว่างานก็ทำบ่อเห็ดโตเป็นอ่อนแอนะเห็ดเข้มแข็งขึ้นไปว่างงานคือคือว่าเขาสิมาอ่อนแออร่อยอะไรอยู่มันกรบโบเมตรน้ำนโมเนาะเขาก็ต้องเข้มแข็งขึ้นน้ำโดยอ่าแต่ละอ่าเดือนแต่ละสัปดาห์ขึ้นไปเนาะน้องเนาะไม่หืมมูเนี่อยู่เฮือนเจ้าดิบไม่ได้เลี้ยงอย่างเงมัน้องล่ะ ก็บม่ได <int> <ninety> ้เลียงโทรมาเรียกแต่มาแม่โอ้ยนอนระยะงัวควายมันมีบ่ดนะบมีขายมัดตั้งแต่ตอนเป็นเล็กๆอ๋อตอนแรกๆนี่ลุงขอหยาบถามอีหล่าเคยเรียกเป็นหมอทีกินเป็ตู้ก็เรียกเนาะเคยมีงัวเคยมีงัวแนวประเทศแนวเม่ตู้นะดูตัวเจ้านี่ขายแหละไปกลัวลูกโดยไปหาหมอไปหาหมอเออมองได้แปลว่าหมอเป่าดีมองนั่นมองนี่เม่ตู้พาเลาะหมดเลยโดย ไปหาไปหูหมอทางฝากเซ่กับไปหูหมอเหวียดโดย<า>โดยโดย,ยโดย,โดยก็มาไลายานะว่าไงาก็คือว่าซุดๆแหละพี่น้องคนยังโทรไปขอคุอม้มช่วยเหลือจากว่าน้ำบาแสนเนาะอบาแสนขามาอะไรก็ต่อมากระลุงเนาะไปทายเจ้าตอนนั้น,นเนา้องโมเนาะอยู่เพื่อนใน,นวนาที่น้องคนปิ้งเป็ดเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเนี่ยแรกก็โทรขอความช่วยเหลือกับบ่าวแซนแล้วกรบเป๋าเตียงนโอย แต่ว <łość> ่าทิบอเชนเปค้นขมาหากอนเลยเนาะบอแชนเขม้าเป็นคนมาหากรพี่นยังไแล้วก็อ่าอะไรอย่งนี้ว่าบอแชนมาดูเออเป็นแบบใบซอยเนี่ยเป็นันทั้งอีลาเพิ่นชื่อน้องโมอยู่ฝุ่นทั้งบ้านน้ำแขกลุงกับบุคคลขม้าจักเถื่อพี่น้องบุคคลขม้าจักเชียร์ไรบ้านนี่ก็ได้บอแชนทุหาก็ได้เขม้าแล้วก็สัมพาะน้องเพิ่นแต่มีทางผู้ใหญ่เพิ่นขมาซอยอยู่เขื่อสองเขื่อเลยเขื่อละสองพันคับเขื่อละ บุรโอจำไม่ได้เนี่ยมันโดนเนี่ยนโมูเนาะตอนนั้นมันสุดซอยกันหลายทางนโมูเนาะว่าเ่นต้องไปหาหมอกระข่ำไปข่ำมาตะลันไทยกับนโมูเนาะว่าไงคือหลายรอบอย่างไรประาณนักับหาเถื่อบอกหาเถื่อไปคอนแก่นีกเนาะโดยเจ้าหนี้ก็ข่ำไทยเรื่อยได้น้องเจ้าหนี่กันเนาะคอนแก่นก็สี่เถื่อบริษัทโดยโดยโดยน้าในนี่กับท่านเจ้าในบ้านเจ้ามันราคาเท่าไงบ้างล่ะก็บอก คันชิเจาะนี่มีเงินเจาะอยู่บ่เนี่ย่มีเลยนีโดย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 เป็นไงกับอ่าแต่ว่าโมนาจะแพงพวงมันโมนาจะเล็กพวมันบ้านมันอยู่รูมนะโมเนาะบ้านมันอยู่ถูกพี่น้องไอ้บ้านแม่ลุงบ้นอยู่สูงสูงเพราะน้ำทั้งนั้นมันต้องไหลลงมาทางนี้ขันเจาะกับพ่อแม่สิบปลายเมตรนี่ก็ถึงหน้าลุงบ่เนาะโดยใส่ลุงใส่ไหลก็จใส่ง่ายกว่าจะนอนหนังเนาะลุงขอญาติถามห้องน้ำ้องนาเวลาถ่ายนักถ่ายบอกเห็ุนี้ได้เคยนี่ย ไปของนาสาวอ๋อคอยลอยไป <c oughs> โอ้ยเพิ่นจะบล็อกไว้ในเนาะ <c oughs> อ,อันบ้านนั่นของอันว่าซาสจานี่บ่บ <c oughs> ่ของไ่เ่าแม่น้องเบิ้ล <c oughs> อ๋อของล้างนั่นบ่กขึ้นไ่เ่าแม่น้องเบิ้ลซาจาเป็ยังบ่ทันห้องร่าพี่จายยังไม่มีบอกเลยซาจานี่ยนะ <c oughs> ยังเออมีเจ่บเฮือนอันยายน้องเบิ้ล <c oughs> หลังพุ่นเนาะเฮือนยายน้องเบิ้ลเนาะลุงคิดว่าหลังนี้ได๋บ่แม่นนะหลังก็แม่นหลังนั้นก็ไปเฮือนป้าของแม่นงเบิ้ลเพราะว่าลูกเพิ่นลายอ๋อหลังนี้ก็แม่นหลังนั้นก็แม่นโดยสาวอ่าๆๆุงก็บ่มีหยังลายพ่นงมื้อนี้ก็มาหานงเบิก็เลยอ่านงเบิไปเียนแล้วก็เลยแวะมาหานงมก่อนว่าอีล่าเพิ่นพับผ้าพับแแล้วบ่ว่าอ่าก็ยังตักน้ําตักนอยู่กําลังบน้ําอานนมเนาะโดยนกินุกข้าวุข้าวเช้าแล้วก็สิ พับชุอผงชุดผ้าบานที่นี่บอกง่ายๆก็คือเตรียมแล้วพี่น้องเลยพอเตรียงพอนนัดบายมุ้งโดยบอกง่ยออายๆก็คืออ่าพ่นสีมาประมาณบายมุ้งมาหลับพีนงง่น้องเลยเอาเรามาตอนเลดทำเซาสีอัดกันชิยะอ่าก็คือไม่ตู้กับใบเกี่ยวเข้านัจะยังบัได้้แลวบทะเกี่ยวขลหรือว่อา,ายังยังหาหกหางปีนี่พี่พา,พาเห็ดหน้ามู เพ็ดเองนี่แหละเพชรเองมีดำทรงดำก่็เพชรทรงคนนี่แหละเอาไปใส่ยไขวข้าวไหนนางเนี่ยบอกไปซอยไปเจ้าอ๋อโอเคพี่น้องนี่มันคือแบบนี้เนาะบอกไงคือแบบว่าเวลาเพิ่นเพ็ดเฮาไปซอยเพิ่นนี่ไปซอยเอารถบอกไงแล้วกับหน้าเพิ่นแล้วแล้วก็ให้เพิ่นเมื่อไหรเฮาเอาก็ดำหน้าหนิงหน้ามูลบม่หน้าหน้ามูลบอกไงเมถาวรน้องเบิ้์ก็มี่หน้าสาวเจ้าก็มี ป้าก็มีเอออยู่น้ำม่องเดียวกันโดยรวมอยู่ในหันแบกกับแบ่งแบ่งกันเนาะเออเขากับไปซอยก็คือไปซอยพี่น้องเขานี่ยน้ำมูเนาะเนี่ยเนี่ยตีพี่น้องเขานี่เนาะบ่าไงกับซอยเพิ่นแรกเลยเขากับอะผัเพิืชวานเพิ่นม้ไทยเขาพอได้กินแล้วนางเนาะพอบะว่าที่ซื้อมูว่าไงพี่น้องเลยแบบว่าอะตอนนั้นตุตุยังไม่ทันได้พาเลยน้องหล่ะเนาะ ตนที่เห็ว่าไปดำหน้ายังใช้พานอ่ะมีแต่ดำมีแต่แม่เจ้าดำมีแต่ช่วงไปเกี่ยวช่วงไปเกี่ยว่ไปอยุห่าบเขาห่าบเขาอ๋อเื่จ็คพอนขังเลจ็คพอนเฮ้ยขัง้าังละห้าเป็นซิปเนาะเธอซิปพอนเนาะนักเติมได้เข่าปีนี้เนาะน้องเนาะจมปกติตะเกาเละเออพอนมวนพอนอ่อนแควนาแม่โคตรว่าไงซะชมมือที่พันเพชพอน่อนพอหน้ามันปั่นหาวนโมเนาะ แต่สมัยพ่อสมัยแม่เปิ้ลเช็ดอ่ามัดพอดีงามคุณพ่อเปิ้นตีเลาตะกี้พี่น้องชั่วโมงหนึ่เปิ้ลว้าอย่าว่าสั้นซี่เถะพี่น้องไอ้มัดโคดหนึ่งโคดยใหญ่น่ะหาโคดเนี่แบกจนเซ่ะว่าอย่างไงซะแบกตามปกติคือตะเกาเออโดยโดยว่าไงเขาเริ่มมากลับมาเป็นคนเดิมแล้วมันอยู่เจ้าหมายจะปีม้วนตอนนี้สี่ปีปลายพี่เขาหาปีสี่ปีปลายพี่เขาห้าปีตอนนั้นหมายเขาว่าเริ่มสิเป็นประมาณสิบห้า ม่14 15เนาะน้องเนาะประมาณ16บ่ตอนนี้2 16อ๋ออ่าประมาณ16 15 16ว่าง่ายซะโอยว่าง่ายๆก็ลังสิไปหาเงินหา้าไินะโดยกําลังสิไปถ่ยไปยังโดยกําลังสิเริ่มไปยโดยบันี้ว่าอีหลาดีอีหลาเซาสิไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่เฮยไปไปอยู่แล้วเนาะโดยเวียกที่ว่าเฮาเฮาไปได้แว่าเฮาคิดมกในใจนี่สําหรับแรกเลยอยากเลือกให้เลือกมีตัวเลือกก่อนนี่นะเลี้ยงน้อง หมักเล็กน้อยเออว่าไงว่าไงเขาอยู่งานบ้านเด็กน้องเลี้ยงน้องนะโมเนาะบ่าไงก็คือแบบว่าไปรับไปสุ่งน้องๆ่นรื้ว่าอ่าตอนช่วงอนุบาลบ่าไงซะเนาะใหญ่กว่านก็เริ่มลื้อปดิบ่เรี่ยงแบบว่าเล็กเกิดกับเรี้ยงได้เล็กเกิดกับเลี้ยงได้โดยเพราะว่าเมื่อก่อนคยไปงานสวนกับไปเลี้ยงน้องโอ้คยไปหมักงานด้วยนะหมักเล็กหมักเล็กน้อยอยู่เลยมันมันอยู่เลยมันสบายใจ เวลาให้พ่อให้เม่์ไปทำงานเนาก็เอาอยู่กับ,บกลูกเพิ่นโด้วยหมักเล็กน้อยพี่น้องไงว่าไงกับบ้านเทียงไม่ได้ฮะเนี่ยบมิเวณบางสั้นคือความซึ่นชอบน้องมูเนาะไม่ว่าเพ็กน,อน,น,<บ>น้องคนจะแพงแล้วก็ดอยดอย,ดว,ยว่าไงคือเอว่าไปอยู่ฝั่งไทยสิเนาะไปะอยู่สี่แห้ตรงไอจ้าหาเวียกหางานให้เนาะอยู่ใกล้ชิดยัติพี่น้องเนาะพี่น้องเจ้ากระลายได้ลุงไหมเนาะอยู่ผุนเนาะกระบ่ลายไปไหน,น พี่น้องของค่ะแม่ของน้องเบิ้ลนึ่ก็มีบ่มีคือกันอยู่พุ่นคือกันเนาะอยู่นทำแนอโดยโดยโดยอ้าวโอเคสนุกอหน่าเดี๋ยวไอ้สิขึ้นไปหาน้องเบิ้ลก่อนลุงขึ้นไปหาน้องเบิ้ลก่อนเดินทางปลอดภัยด้วยนางเนออยู่ดีมีแห้งอีหล่ะดีเศร้าให้ได้ใส่แข็มไว้ไว้ไม่งั้นหยำดังเข้มให้เบิ้งแน่อโดยโอเคดึงหน่่ะแบบนี่แหละเนาะกะให้เดินทางสุขภาพพี่น้องเราเดินทางปลอดภัยนอกไปใส่มา่ใส่กะ อ่าให้มันไปฮอดจอดถึงเลยน้าโมเนาะไปเที่ยวนี่กับทีมงานกับไปซีหาชีวิตพนักงานพี่น้องเลยทั้งน้องโมก็เป็นหกคนไาสัตว์ว่าทะลุงจับบุพิพทั้งมาเตียงแจ้งมาในลายกลุ่มเมื่อคืนอีกจั้งที่แมนดูบูแมนแต่ว่าท่าเบิ่งกันอีกทีหนึ่งน้าโมเนาะโดยโดยไอ้เมื่อป้าเดินด้วยลุงโมเดอรลุงเมื่อไปได้บ้างนี่โดยโดยโอเคทุกท่าสบายดีพี่น้องเี่เนอมาเยี่ยมน้องพนน้ามาทันในอาบพี่น้องเลย เวลาสิว่าป๊าไม่อยากซื้อสิมาะตะเศร้าปานี้สิว่าเดี๋ยวตกใจว่าเห็นลุงแต่ละโดยคิดเหรอตัวไรเด้หว่าอ่โอเคโอเคนะเดินทางปลอดภัยในนังเนี่ยขอให้มันบ่มีอย่างแทรกช่อนพี่น้องให้บองง่ายก็คือให้พไนตรวจแบบว่าโอเคแบบว่าให้มันมีลูกลามนะโมเนาะเพราะว่าเขาถ้าตัดออกไปแล้วมันก็ยังโมแน่ๆเลยพี่น้องเลยนะโมเนาะเพราะบางเทื้อมันอยู่ในเลือดในยางเฮามันบ่นแน่นนะโมเนาะ บางเทือแลเพิ่นขาดสวมขาดเสื้อดิบร้อยเลยน้องมูเนาะว่าะทุกอย่างนในประเทศไทยเพิ่นต้องขาดเสื้อแม่เพิ่นเพราะว่าอ่าคือน้องผ้านี่ก็อ่าลุงไปตอนนั้นโอ้ยแงบแงบพี่น้องเพิ่นไปเพิ่นใส่ยาขาดเสื้อขาดยังมื้นีาเริ่มปากก็เริ่มเบ้าแล้วแน่มูเห็นอยู่ในคลิปเห็นเนาะเป็นไงลูกก็ดีใจเห็นคืออีหลักกระพานพ้นมาได้แล้วก็ะ้องผ้าก็เริ่มดีขึ้นนะลุงก็แบบยังหน่อยเขากะเห็ดหายน้องเพิ่นบ่มีคมทุกข์ปันใดคือเจ้าสิเนาะเจ้าพาว่าคมทุกข์ก็หายไปน้ดหน่อยเนาะ พ่อใหญ่คือคมเอ่อตอนนี้ฮะคือว่ายองหีบนอกจากอกมาเลยโดยสบายใจ่าเฮ็ดไดบ่ได้สบายใจพี่น้องเยีเาก็สิไปทําการทํางานพอได้ให้มีตู้ใช้เนาะหมู่บงเทือไปเฮ็ดเวียกงานพุ่นพอได้เงินพี่น้องก็ส่งมาให้แม่บงเทือก็ในอนาคตเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานใหม่่เฮาก็อยู่มานี่ตั้งแต่เกิดบ่เยบ่ได้11ปีปีนี้เพิ่นตั้งนี่บ่โอ้ตั้งใหม่โดๆๆเาโอเคนเลยพูดแ ติดตามเมืองทางช่องหัวตะเตียงเมาลี่พี่น้องเพี่นสิไปน้ำกันไอ้น้องเพี่นอชุดนีไปน้ำกันสองซ้ายได้ไหมปิดเตือนอีน้องโมเนาะโอเคโอเคฉันน้องละเมื่อเดเดินนางเนื้อโดยไปไปหามน้ำออบชาได้โดยเนาะสบายดีโดยโดยฮะน้องพี่น้องเนาะอีลาเพี่นกับพวกท่านอาบน้ำอาบในแม่กับโบยูุประเสริวมาลูกสาวอ่าเริ่มแข็งแรงแล้วกับวายเราคอนเดทคอนนายต้นเขาจะเศร้าพุดแล้วก็ได้ ฮะน้องเพียงน้องมันนี่กลับมาเยี่ยมมายาี่ยมทางอีหล่าเพิ่อนอ่ามา,าถามมาไทยเพิ่อนน้องพี่นอ้องป้าโตมีหนี่วนะันน้าแย่กับนิดชำม้อยพี่น้องเอ้ยอไปให้ไปหน้ากันเหมดเลยน้องเพี่น้องโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับขอบคุณขอคบคุณขอบมุขใจพี่น้องเบิร์ตสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาบุงมาชมเ้อยที่ประหาโฆษณาล้วยเงินทุนง,งานเอาไปแล้วพี่น้องบายสบายดี